เป็นไงเนาะทุกท่านตื่นกันหรือยังเนาะ ฝนตกไม่หายเลย เมื่อคืนนอนหลับดีดี เป็นยังไงกันบ้างเนาะ แม่น้อยก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเด้อที่มาให้กำลังใจแม่น้อย คุณแม่คณิธา แม่น้อยก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะ ขอบคุณมากๆคุณแม่คณิธา มาให้กำลังใจแม่น้อยทุกวันทุกวัน ขอให้คุณแม่คณิธา อายุมั่นขวัญยืน ให้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อคุณแม่คณิธาเรื่องทุกๆท่านคือกันละ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่น้อย ให้อยู่กับลูกกับหลานไป ให้มีความสุขความเจริญคิดเงินก็ขอให้ได้เงินเด้อทุกๆท่านเลย คิดทองก็ขอให้ได้ทอง ให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขขอให้คุณแม่คณิธา ร่ำร่ำรวยรวย ให้อยู่กับลูกกับหลานเด้อให้มีความสุขเป็นที่พึ่งให้ลูกให้หลานตลอดไปเด้อคุณแม่ แม่น้อยก็ไม่มีอะไรหรอกบางวันก็บ้าๆบอๆ บางวันก็อยู่อย่างนี้แหละอยู่เมาะๆแม่ๆเนาะ มีอะไรก็กินไปอยาก ก็อย่างนี้แหละอย่า อย่าถืออย่าสาแม่น้อยเด้อ อืม บางวันก็บ้าๆบอๆ อยู่ไปอย่างนี้แหละค่ะ ก็อยู่อย่างนี้แหละ ลูกหลานเขาก็โตกันหมดแล้วแม่น้อย อืมทำงานทำการกันหมดอืม ลูกสาวเขาก็อยู่บ้านเขา ลูกลูกชายเขาก็อยู่บ้านเขาเขาก็โตกันหมดแล้ว แต่ก่อนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเหมือนกันค่ะ อืม เพิ่งเลิก เพิ่งไม่ได้รับผิดชอบมาสองปีนี่แหละเพราะลูกหลานเขาใหญ่กันเบิดแล้วค่ะ เรียนจบในงานในการกันหมดแล้ว ลูกลูกสาวเขาก็โตแล้วอยู่มสองมสามแล้ว ลูกลูกชายเขาก็โตกันหมดแล้วอายุหลายแล้ว เป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว แม่น้อยก็เลยไม่มีพันธะดูลูกดูหลาน ก็ดูห่างๆบางครั้งลูกสาวเขามารับไปกินข้าวบางครั้งเขาก็ซื้อมาให้กิน อันนี้เขาก็ไปเที่ยวแล้วลูกสาว ไปเขาใหญ่พาลูกพาเต้าไปเขาใหญ่ เขาก็มาชวนแม่อยู่แต่แม่ไม่ไป เดือนหน้า จะไปโคราช เดือนหน้าแม่น้อยจะไปโคราชไปเที่ยวโคราชกับเพื่อน ไปโคราชกลับมาก็จะไปกาญจนบุรีกับเพื่อนอีก ไปโคราชวันที่สี่ที่ห้า ไปสองคืน ไป เวลาไปก็ไป ตอนเราไปได้ก็ไปเพื่อนฝูงชวนไปเราก็ไปเพราะมันเหงาอยู่บ้าน ไปเที่ยวกับเพื่อนกับฝูงไปตามภาษา ไม่ไปยุ่งกับชีวิตของใคร เราอยู่ของเราไปอย่างนี้แหละ ไม่ต้องไปเบียดเบียนใคร ไม่ต้องไปทำให้ใครเดือดร้อน เราก็อยู่เหมาะๆแม่ๆไปอย่างนี้แหละค่ะ อืม แม่น้อยก็ไม่มีอะไรไร้บางครั้งก็ไร้สาระ อืม ก็เอาใจช่วยลุงป้าเด้อดีใจกับเพื่อนเพื่อนมีที่เป็นโฉนดอะไร อืม เมื่อไหร่แม่น้อยมีโอกาสแม่น้อยก็อยากไปเยี่ยมเพื่อนอยู่ อืม เอากำลังใจช่วยตาชาญเด้อสู้ๆเด้อตาชาญเด้อ อืมคิดถึงนะคะอืม สู้นะ แม่น้อยก็ไม่มีอะไร เอาใจช่วยทุกคนเด้อ สู้ๆค่ะอย่าท้อนะคะ แม่น้อยก็ไม่ท้อแล้วถึงจะอายุมากก็ไม่ท้อ เราจะอยู่ไปอย่างนี้แหละเป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกให้หลานไป คิดดีทำดี ไม่ไปเบียดเบียนใคร อืม ก็สบายใจแล้วค่ะ เพื่อนมีเราก็ดีใจด้วย เราไม่ต้องไปอิจฉาตาร้อนใครทั้งนั้นอย่าไปว่าใครมันไม่ดี อยู่เหมาะๆแม่ๆดีแล้วล่ะค่ะ แม่น้อยก็ไม่มีอะไร ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเด้อที่มาให้กำลังใจแม่น้อยแม่น้อยก็ไม่มีอะไร ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าสงสารแม่น้อยก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยด้วยค่ะ อืม อยากคุยกับเพื่อนกับฝูงไป อยู่เมาะๆแม่ๆอย่างนี้แหละค่ะ ขอบคุณมากค่ะ